สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ภาษาไทยป .หนึ่ง นะคะกับครู chunpit ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เอกโท ตรี จัตวา ฉันคือวรรณยุกต์นะคะ เอาละค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนเรียนรู้นะคะ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และก็หนังสือของเรานะคะ หนังสือ ไม้บรรทัดใช้ไหมอ้าวไม้บรรทัดยังไม่ได้ใช้ดินสอ ยางลบนะคะ สมุดนะคะ หนังสือของเรานะคะ เหมือนทุกครั้งเลย มาทบทวนสักนิดนะคะ คิดก่อนเรียนนะคะ เราเรียนมากันแล้วนะสำหรับวรรณยุกต์นะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันก่อนที่เราจะไปเรียน สิ่งต่างๆต่อไปนะคะ อ่ะเรามาดูช่องที่หนึ่งนะคะกอไก่นะ กอ อากา กออากาไม่โท ก้า กออากาไม่จัตวา กา กา ก้า กา ต่อไปนะคะสระ อู กออู กูไม่เอก กู กออู กูไม่โท กู้ กออู กูไม่ตี กู กู กู้ กู ต่อไปเรามาดูที่ช่องตรงกลางสีชมพูค่ะ สระ โอนะคะ อันที่หนึ่งกอโอโก ไม่โท โก อันที่สองกอเอเกไม่จัตวา เก๋ อันที่สามกออีกีไม่เอก กี่ โก้ เก๋ กี่ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูที่จอจานสระอะไรเอ่ย สระ อ จออ จอ จออจอไม่โท จ้อ จออจอไม่จัตวา จ๋อ จอ จ้อ จ๋อ ต่อไป จอจานค่ะ สระ อะไรเอ่ย อำ จออำจำ จออำจำไม่เอก จำ จออำจำไม่โท จำ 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 ต่อไปเรามาดูช่องที่สามนะคะ ต่อเต่านะ ต่อสระอือ ต่ออือตือไม่โท ตือ ตัวที่สอง สระไอไม่มาลาย ต่อไอไตไม่โท ไต้ ตัวที่สามต่อเอาเตาไม่จัตวา เต๋า ตื้อ ไต้ เต๋า ต่อไปบรรทัดสุดท้ายบอใบไม้นะคะบอใบไม้สระ อาบออาบาไม่โท บ้า บออบอไม่เอก บอบอไอ ใบไม่ม้วนบอไอใบไม่โท ใบ บ้า บอ ใบ เรามาลองทบทวนอีกรอบนึงนะคะเราอ่านเป็นคำเลยนะ ช่องที่หนึ่งนะคะ กา ก้า กา กู กู้ กู ต่อไปนะคะ โก้ เก๋ กี่ จอ จ้อ จ๋อ จำ จำ จ้ำ ตื้อ ไต้ เต๋า บ้า บ่อ ใบ อย่าลืม เปิดฝึกอ่านทบทวนด้วยตนเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าสิบสองในหนังสือของเราเลยหน้าสิบสองนะคะหน้าสิบสองนะ อ่ะแล้วเรามาดู ช่องที่เป็นสีฟ้าสีเขียวกันก่อนนะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะเรามาอ่านด้วยกันก่อนนะคะอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านเป็น แถวแนวตั้งแล้วกันเนาะอ่านเป็นแถวแนวตั้งนะ กอ เอาเกาไม่โทเก้า บอเอียเบียไม่โท เบี้ย ตออำตำไม่เอกต่ำดอไอไดไม่โทได้ บออบอไม่เอกบอ เก้า เบี้ย ต่ำ ได้ บอ อ่ะต่อไปแถวที่สองนะคะแถวแนวตั้งนะ จอเอาเจ้าไม่โท เจ้า ตอเอียเตียไม่โทเตี้ยกออำกำไม่เอก กำตอไอไตไม่โทไต้ ตออตอไม่เอก ต่อ เจ้าเตี้ย กำไต้ ต่อ นะคะอ่าเราอ่านเสร็จแล้วนะแล้วนักเรียนก็ คัดลายมือคำต่อ ที่เป็น ที่เราอ่านไปแล้วเลยนะคะคำที่เราอ่านไปแล้วนะเหมือนตัวอย่างข้างบนจะเป็นเก้าสองคำเจ้าสองคำพอบรรทัดที่สองก็จะเป็นเบี้ยสองคำเตี้ยสองคำนะคะบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่บรรทัดที่ห้าก็เหมือนกันเลยข้างหน้าสองคำข้างหลังสองคำเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ให้เวลาติ๊กตักติ๊กตัก อ่ะเมื่อเขียนเสร็จแล้ว เรามาดูอันข้างล่างนะคะ อันข้างล่าง คำศัพท์ข้างบน พอเขียนแล้วจะได้คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรคะ เต่า ดำ ตอเอาเตาไม่เอก เต่า ดออำ ดำ เต่า ดำ คำที่สองนะคะ คือคำว่า ในบ่อ นอไอใน บออบอไม่เอก บ่อ ใน บ่อ อ่า เรามาอ่านในช่องสี่เหลี่ยมกันนะคะ บอไอใบไม่โท ใบ แนวตั้งนะ แถวแนวตั้งเหมือนเดิมนะ จออาจาไม่จัตวา จ๋า กอแอแกไม่โท แก้ ตอ เอา เตา ไม่จัตวา เต๋า ดอโอโดไม่เอก โด ใบ จ๋า แก้ เต่า โด ต่อไปแถวที่สองแนวตั้งนะคะ ตอไอไตไม่โท ไต้ ปออาปาไม่จัตวา ป๋า จอแอแจไม่โท แจ้ ปอเอาเปาไม่จัตวา เป๋า อโอโอไม่เอก โอ ไต้ ป๋า แจ้ เป๋า โอ แล้วก็คัดลายมือเหมือนด้านบนเลยนะคะ แล้วเหมือนตัวอย่างเห็นไหม ใบใบ ใต้ใต้นะคะ บรรทัดที่สองก็เป็นจ๋าจ๋า ป๋าป๋า บรรทัดที่สามก็เป็น แก้แก้ แจ้แจ้ บรรทัดที่สี่ เต๋าเต๋า เป๋าเป๋า บรรทัดที่ห้า โดโด โอโอ นะคะ เขียนเสร็จแล้ว เรามาดูหน้าสิบสามกันค่ะ เขาบอกว่าเลือกคำที่กำหนดให้เขียนลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะอ่ะเรามาอ่านคำที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งกันก่อน บรรทัดนะ บรรทัดที่หนึ่งนะ ดออุ ดุ ดออาดาไม่เอก ดา ดุ ดา ต่อไปนะคะ ออี อี กออา กา อี กา ตอ เอา เตาไม่เอก เต่า ดออำ ดำ เต่า ดำ บรรทัดที่สองค่ะ กอไอไก่ไม่เอก ไก่ จอแอแจไม่โท แจ้ ไก่ แจ้ ลออา ลา ดออือดือไม่โท ดื้อ ลา ดื้อ ปอเอาเปาไม่เอก เป่า ปออีปีไม่เอก ปี เป่า ปี บรรทัดที่สามค่ะ ปออา ปา ปอเอาเปาไม่โท เป้า ปา เป้า ฟอไอ ไฟ จออา จาไม่โท จ้า ไฟ จ้า และคำสุดท้าย จอเอาจอไม่โท เจ้า จออจอไม่จัดตวา จ๋อ เจ้า จ๋อ อ่ะเรามาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ดุ ด่า อีกา เต่า ดำ ไก่ แจ้ ลา ดื้อ เป่า ปี่ ปา เป้า ไฟ จ้า เจ้า จ๋อ อ่ะเรามาเติมคำไปด้วยกันเลย เต่าดำ อันที่สองจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ดูดูหน้าเด็กผู้ชายสิ แล้วดูหน้าคนที่ใส่แว่น เขาต้องโดน โดนอะไรคะ โดนอะไรเอ่ย ดุด่า นะคะ ดุด่า คำไหนคือดุด่า ให้หนูเอาคำนั้นมาเขียนคำที่สอง ต่อไปคำที่สาม คำที่สาม หนูเห็นหลอดไฟไหมลูก หนูรู้จักหลอดไฟนะนักเรียน หลอดไฟมันอู้สว่างมากเลยเขาเอามือปิดตาเห็นไหมเขามือบังตาไว้ ก็ต้องเป็นคำว่า ไฟจ้า คำไหนคือไฟจ้า อ่าจำได้ไหมหนูเอาคำว่าไฟจ้ามาเขียนเลยค่ะ ต่อไปคำที่สี่ภาพที่สี่ภาพที่สี่สีดำๆเลยสีดำๆเลยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยถูกต้องอีกานะคะเอาคำว่าอีกามาเขียนลงในภาพที่สี่ค่ะต่อไปภาพที่ห้าอะไรเอ่ยไก่แต่ว่าเขาเป็นไก่แจ้คำไหนคือไก่แจ้คะจำได้ไหมไก่แจ้นะเอามาเขียนภาพที่ห้าต่อไปภาพที่หกตื้อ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 เหมือนเขากำลังทำอะไรอยู่เลยเขากำลังเป่านะคะเป่าเป่าอะไรเอ่ยเป่าปีคำไหนคือคำว่าเป่าปีคะอ่าคำไหนคือคำว่าเป่าปีพอคุณครูพูดคำว่าเป่าเอ๊ะต้องเป็นตัวอะไรนะจำสระไม่ได้จำไม่เอกไม่ได้เลยแต่ต้องเป็นปอปลาแน่นอนแต่ว่าสระเอาสระเอาคือยังไงนะเป่าปีอ่าใครนึกออกแล้วเอามาเขียนเลยนะคะต่อไปคำที่เจ็ดภาพที่เจ็ดคือคำว่าคือคำว่าเขาทำอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าลาและลากับเจ้าของแน่ๆเลยเขาดึงกันไปดึงกันมาก็ต้องเป็นลาดื้อลาดื้อคือคำไหนคะเอามาเขียนในภาพที่เจ็ดเลยต่อไปภาพที่แปดเขาโยนอะไรน่ะเขาโยนอะไรหรือเขาทำอะไรอยู่ฟิว ก็ต้องอันนี้เขาเรียกว่า ปาเป้า ปาเป้าคือคำไหนคะปอปาไปแล้วหนึ่งอันเป่าปี่คำที่สองเป็นปาเป้า เอาปาเป้ามาเขียนภาพที่แปด และเหลืออันสุดท้ายอันสุดท้ายเลย อันนี้คือลิงนี่เองแต่ว่าในนี้ไม่มีคำว่าลิงเขามีคำว่า เจ้าจ๋อเอาคำว่าเจ้าจ๋อมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาดู หน้านี้นะคะหน้าที่สิบสี่นะหน้าที่สิบสี่แล้วนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กัน เหมือนคำว่าอีกาเราก็โยงเส้นไปคำว่าอีกา อ่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนก็ลองอ่านตามนะคะเราวนมาทางเข็มนาฬิกาก็คือทาง ขวา อ่ะตอเต่านะคะใครจำไม่ได้ดูที่ตอเต่าอ่ะตอเต่าอยู่ไหนตอเต่าอ่ะเต่าดำ ต่อไปคำที่สาม เก้าอี้ คำที่สี่แปะ แปะ อู แปะอูนะคะคำที่ห้าเจ้าจ๋อ คำที่หกไก่แจ้ คำที่เจ็ดเป่าปี่นะคะให้นักเรียนโยงเส้นไป ให้ตรงกับภาพ ต่อไปหน้าที่สิบสี่อยู่นะคะข้างล่างข้างล่างให้นักเรียนดูรูปหนึ่ง สอง สามแล้วดูซิว่าช่องว่างที่หายไปมันควรเป็นอันไหน เอาหนึ่งไปใส่ตรงไหนเอาสองไปใส่ตรงไหนเอาสามไปใส่ตรงไหนนักเรียนทำด้วยตนเองเลยดูดีๆนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะเป็นตัวเลขนะคะลงไปในช่องว่างนั่นเองถ้าสมมติว่านักเรียนเอาเลขที่หนึ่งนะคะไปใส่อันที่เป็นตรงกลางนักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งนะถ้านักเรียนเอาเลขสองไปใส่ตรงไหนให้นักเรียนเขียนตรงนั้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยบทเรียนของเราวันนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะวันนี้ที่เราตั้งใจทำด้วยกันนะ แล้วเจอกันบทเรียนต่อไปนะคะอย่าลืม เมื่อทำเสร็จแล้วลองอ่านทบทวนด้วยตนเองนะคะโดยที่ไม่ฟังคุณครูก็ได้หรือฟังคุณครูก่อนอีกสักหนึ่งรอบแล้วลองฝึกอ่านด้วยตนเองอีกสักหนึ่งรอบเป็นการทบทวนนะคะนักเรียนก็จะได้จำได้ว่าสระ พยัญชนะวรรณยุกต์และคำศัพท์ที่ได้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะเจอกันบทเรียนหน้านะคะสวัสดีค่ะ